สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม YouTube ช่องของ ผมนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง Crisis Communication กันต่อนะครับ ซึ่งก็ วันนี้ก็ได้เรียนเพิ่มเติมอีก สาม บทเรียนนะครับ ก็จะขอสรุปย่อๆนะครับ จากเนื้อหาที่ ได้เรียนผ่านทางของ ซี ยู MOOC มานะครับ หรือจุฬา MOOC นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ผมเรียนต่อในบทที่ เก้า สิบ แล้วก็บทที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง บทที่ เก้า ก็คือเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงนะครับ บทที่ สิบ เป็นเรื่องของการจัดการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ แล้วก็บทที่ สิบเอ็ด จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์การโต้วิกฤตต่างๆนะครับ ซึ่งก็ ถือว่า ในในในบทที่ สิบเอ็ด นะครับ บทของกลยุทธ์การโต้วิกฤตถือว่า เป็นบทที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งส่วนมากที่อาจารย์กล่าวถึงก็จะเป็นการ ในองค์กรนะครับ ถ้าเปรียบองค์กรก็อาจจะเปรียบเป็นเป็นตัวเราเองก็ได้นะครับ เป็นองค์กร ก็สามารถนำไปใช้ กับสาธารณชนได้นะครับ ซึ่งหลักๆองค์กรก็อาจจะเป็นบริษัทก็ได้ น่าจะเป็นบริษัท นะครับ เราจะมาดูกันว่าบทที่ เก้า ที่ผมสรุปมาก็ การสื่อสารความเสี่ยงคืออะไร ก็คือเป้าหมายก็คือเพื่อ อ๋อการสื่อสารความเสี่ยงเป้าหมายก็เพื่อ หนึ่ง เกิดการพัฒนาการรวบรวมข้อมูลนะครับ สอง การศึกษาความเสี่ยง ที่รอบด้าน สาม ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นนะครับ และไว้วางใจในองค์กร สี่ ความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้มแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ ห้า เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติแนวปฏิบัติ และข้อ หก นะครับ เกิดรูปแบบของการมีส่วนได้ส่วน การมีส่วนร่วมที่เหมาะสมในระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการสื่อสารความเสี่ยงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เขาก็จะมองทำให้มองว่า ทำการศึกษาออกมาให้มองว่าเป็นภัยของคนเมืองนะครับ ของคนกลุ่มเมืองที่จะต้อง รับมือกับ ภาวะวิกฤตของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เขาจะกล่าวถึงหน้าที่ของผู้สื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ ก็คือมีอยู่ สอง หน้าที่ด้วยกันก็คือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วก็ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ก็ จะเป็นหน้าที่ของผู้สื่อสาร ทีนี้เรามาดูในบทที่สิบกัน จะเป็นเรื่องของการจัดการสื่อสารในภาวะวิกฤต ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็บทนี้ก็คือจะกล่าวถึงเป้าหมายและก็วัตถุประสงค์ด้วยนะครับ ก็บทที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ เป้าหมายคืออะไร วัตถุประสงค์คืออะไร เป้าหมายก็คือสิ่งที่องค์กรหวังให้เกิดในขั้นตอนในขั้นสุดท้าย วัตถุประสงค์ก็คือสิ่งที่องค์กรจะทำเพื่อบรรลุสิ่งที่มุ่งหวัง กล่าวง่ายๆก็คือวัตถุประสงค์ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ต้องการนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองก็คือการเลือกกลยุทธ์ ขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนของการวางแผน และขั้นตอนที่สี่เป็นการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจ และแต่งตั้งโฆษกนะครับ กลยุทธ์ กลยุทธ์ของการตอบโต้ในภาวะวิกฤต ก็จะแบ่งด้วยกันมีทั้งหมด สี่ กลยุทธ์นะครับ สี่ กลยุทธ์ด้วยกันก็คือการปฏิเสธ ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มปฏิเสธนะครับ ก็กลยุทธ์ที่สองจะเป็นทำให้เรื่องเล็กลง กลยุทธ์ที่สามจะเป็นกลยุทธ์การขอโทษนะครับ และกลยุทธ์ที่สี่จะเป็นการอ้างสิ่งที่ทำในอดีต ก็เหมือนที่อาจารย์เขาได้บอกว่าจะเป็นการแบบเหมือนการล้ำเลิกบุญคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ได้เรียน แล้วก็เราจะมาดูเทคนิคการปฏิเสธกันนะครับ เทคนิคการปฏิเสธ หรือ Denial Posture นะครับ ก็คือเราต้องพิสูจน์นะครับ ให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริงนะครับ ก็คือเป็นการปฏิเสธ ต้องพิสูจน์ให้เขาได้ให้ให้สาธารณชน องค์กรก็คือพิสูจน์ให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าสิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงนะ อะไรก็ปฏิเสธออกไป ทำให้เขาได้เห็น แล้วก็หากทราบต้นตอของข่าวลือ ต้องดำเนินคดีกับผู้นั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะครับ แล้วก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็จะเป็นการปฏิเสธโดยโจมตีผู้กล่าวหา attack the accuser นะครับ ก็คือเราจะไปยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับเกิดเหตุการณ์ในช่วงเหตุการณ์ที่เหตุการณ์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมานะครับ ก็จะเป็นในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ มีบริษัทได้ปิดตัวลง เขาก็จะนำเหตุผลว่าที่ปิดตัวลงก็เพราะเกิดจากโควิด สิบเก้า นะ จึงทำให้บริษัทไปต่อไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดการจ้างงานแล้วพนักงานก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดกับบริษัทได้นะครับ ก็ ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่บริษัท จะนำมาใช้นะครับในก็คือโยนไปเลยว่าเป็นความผิดของโควิด สิบเก้า ไม่ใช่เป็นความผิดของบริษัท ก็คือเป็นการสร้างแพะรับบาป อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ องค์กรเขาจะเลือกนำมาใช้นะครับ และทีนี้บทที่ สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นกลยุทธ์การโต้วิกฤต ก็คือ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ที่อาจารย์กล่าวถึงจะมีทั้งหมด สาม กลยุทธ์นะครับ ก็จะมี อยู่ สาม กลยุทธ์ในการโต้วิกฤตก็จะมีกลุ่มการลดความสำคัญนะครับ ก็ กลยุทธ์ที่หนึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์การหาข้ออ้าง และ กลยุทธ์ที่สองนะครับจะเป็นกลยุทธ์การให้เหตุผลนะครับ และทีนี้ กลยุทธ์ในกลุ่มบูรณะก็คือ Republic Republic Posture นะครับก็คือก็เพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงขององค์กร ก็คือจะเป็นการ หนึ่งก็คือจะมีการชดเชย compensation นะครับ และ สอง กลยุทธ์การขอโทษ full apologize ซึ่งกลยุทธ์นี้เราจะเห็น ผมขอ ยกตัวอย่างเช่น แม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็คืออาจจะมีการ ทำอะไรผิดพลาดขึ้นมานะครับ แต่ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อแม่ค้านะครับ เดี๋ยวเขาจะมา ก็คือก็ใช้กลยุทธ์นี้ในการออกมาขอโทษสาธารณชนว่าที่ผิดพลาดเป็นเพราะอะไร ก็ออกมาให้สาธารณชนได้เห็นว่า ทำผิดก็ทำให้ความผิดนั้นลดน้อยลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ และทีนี้จะเป็นกลยุทธ์ที่ในกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้หนุนกลยุทธ์อื่นๆนะครับ ก็ในกลยุทธ์ทั้งสาม อ๋ออาจารย์แนะนำมาว่ากลยุทธ์ทั้งสามอย่างนะครับ ไม่ควรจะใช้ปะปนกันนะครับ เรามาดูกลยุทธ์ของ ที่ใช้หนุนกลยุทธ์อื่นๆนะครับ ก็คือจะมี กลยุทธ์การเตือนความทรงจำ reminding นะครับ และกลยุทธ์ของการชื่นชม ingratiation นะครับ และกลยุทธ์ที่สามจะเป็นกลยุทธ์ผู้ตกเป็นเหยื่อ victimate นะครับ ก็คือ ออกมาเหมือนกับ องค์กรออกมาขอความเห็นใจจากสาธารณชนว่า เขาตกเป็นเหยื่อนะ เขาไม่ได้ทำผิด ก็ต้องออกมา แถลงขอความเห็นใจกับสาธารณชน ก็ถือว่า จะทำให้สาธารณชนมีความเข้าใจต่อองค์กรมากขึ้นนะครับ มีทริคอีกเล็กๆน้อยๆก็คือเป็นข้อจำกัดของการใช้กลยุทธ์ก็คือกลุ่มของน่าจะเป็นกลุ่ม กลุ่มการลดความสำคัญนะครับกับ กลยุทธ์กลุ่มที่สองกลุ่มบูรณะ ที่เป็นการพวกฟื้นฟู อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ร่วมกันเนื่องจากจะสร้างความขัดแย้งในการให้ข้อมูลนะครับ ในบทที่สองก็เขียนสรุปมาก็คือจะได้บอกว่ากลยุทธ์ที่ใช้เมื่อองค์กรไม่สามารถปฏิเสธได้ หนึ่ง ทำให้ปัญหามีขนาดเล็กลง เช่น การหาข้ออ้างจากความไม่ ตั้งใจหรืออธิบายเหตุผล สอง เริ่มใหม่ด้วยการชดเชยหรือออกมา ออกมาแก้ความรับผิดชอบนะครับ และก็สาม เสริมด้วยการเตือนความทรงจำโดยการกล่าวถึงความดีที่ทำในอดีตและชื่นชมผู้สื่อข่าวที่ให้ความสนใจนะครับ สี่ ก็คือขอความเห็นใจไปเลย ชี้ให้เห็นถึงความถึงผลกระทบที่องค์กรได้รับนะครับ สิ่งที่จะช่วยทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์ จัดการกับวิกฤตคือชื่อเสียงที่ดีและความน่าเชื่อถือขององค์กรด้วยนะครับ นี่ก็เป็น เนื้อหาที่ได้เรียนเพิ่มเติมในวันนี้ทั้งสามบท ซึ่งตอนนี้ที่ผมจะต้องเรียนเพิ่มก็มีอีกสี่บทที่ต้องเรียนนะครับ ก็ถือว่าเนื้อหาของวิชา Crisis Communication ก็ถือว่ามีความละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เยอะ ตั้งแต่ที่กล่าวในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่พูดถึง วิกฤตคืออะไร แล้วก็วงจร และ และการจัดการ ความขัดแย้ง พวกความขัดแย้งนะครับ พวกแนว แนวทางที่ใช้ในการจัดการความขัดแย้ง การสร้างบรรยากาศการสื่อสารประเภทของวิกฤต แล้วก็ ระยะการ การสื่อสารวิกฤต แล้วก็จะมีขั้นตอนในการ บริ ขั้นตอนในการบริหารบริ บริหารประเด็นนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิป ที่ ที่แล้วได้นะครับ ที่ที่มีการกล่าวถึง Crisis Communication แล้วก็จะเป็นการพูดถึงระบบของ MOOC ในการเรียนเรียนผ่านระบบ MOOC นะครับ ที่ผมพูดถึง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกว่าอีกสี่บทที่เหลือนะครับ จะสรุปออกมา ประมาณไหนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการได้เอามาโน้ตตัวเองด้วยนะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับวิกฤต ซึ่งผมก็จะกลับไป ก่อนสอบ post test ก็จะกลับไปนั่งไล่ดูตั้งแต่บทที่หนึ่ง แล้วก็ต้องดูให้จบจนถึงบทที่สิบห้า ก่อนที่จะสอบ post test แล้วก็จะดูว่า มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องของ Crisis Communication นะครับ ก็จะดูตอนที่ออกมาเป็นสกอร์นะครับ เป็นคะแนน นี่ก็คือวิธีการวิธีการเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือ ถ้าวิชาที่มีเนื้อหาที่มันมีแบบ เราไม่ค่อยถนัด หรือเป็นเรื่องใหม่ที่เราควรจะควรจะ จดจำเราก็ทำการจด ในขณะที่อาจารย์กำลังสอนนะครับ ก็จดไว้ เหมือนตอนที่ผมเรียนวิชา ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมก็ ใช้วิธีการนี้แหละครับ ก่อนในการในการเรียนก็จดไปด้วยว่าอาจารย์พูดถึงอะไร แล้วก็ ตอนสอบก็ทบทวนนะครับ ถึงทำให้เราสอบผ่าน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าเพื่อนๆอาจจะได้ความเพื่อนๆน่าจะได้ความ รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการโต้วิกฤตนะครับ การสื่อสารความเสี่ยง แล้วก็จะเป็นการ จัดการ สื่อสารในภาวะวิกฤตเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป ผมน่าจะเรียนให้จบทั้งสี่ สี่บทเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองสรุป คร่าวๆให้ได้ฟังว่าได้รับอะไรจากการเรียนรู้ทั้งสี่บท ที่ เดี๋ยว จะต้องมานั่งเรียนกันอีกทีนึงนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ขอพักก่อน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ ในตอนถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ